สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
แพรค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดงานชุดน้องหมาจ้าลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA Lot SP นะคะ 25 โลราคา 5,000 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 250 ถึง 300 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 17 บาทจ้า
ใช่ แล้วค่ะลูกค้าจะเป็นชุดน้องหมาน้องแมวนะลูกค้าจะ
น้องหมา ใช่ลูกค้าเป็น
ไซส์จิ๋วๆเล็กๆน่ารักน่ารักมี่มา
ใช ค่ะ
หรือว่าจะเป็นน้องไซส์แบบตัวใหญ่ๆก็อาจจะมีติดมานะคะ
พี่สิงห์คะเทให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขามาเทให้นะคะ ลูกค้าจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเลย ลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องหมาไซส์เล็กๆน่ารักไซส์ใหญ่ๆตะมุตะมิก็มีนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ หรือจะเป็นอุปกรณ์น้องหมาก็มีนะ จะเป็นเบาะก็เจอค่ะลูกค้าจะเป็นคล้ายๆกับสายจูงนะคะก็มีมานะคะ
จ้ะ อ่ามีมา ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะมีมาหลากหลายเลยนะคะลูกค้าจะในกระสอบนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีคละกันมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ารวมเนื้อผ้าอยู่ในนี้เลย อุ้ย
ตัวนี้น่ารั
ลูกค้าดูค่ะ
ก ของหนูสีฟ้า เป็นไหมพรมด้วยนะ
อันนี้หมาเจ้าหญิงปะ
ใช่
หมาออกงาน
ของหนูเป็นหมาแบบ
ลูกค้าดูน่ารักมาก ลูกค้าดูค่ะฟุ้งฟิงอุ้ยว่า
วิหนูไปแข่งกับพี่นางดีกว่าแต่หนูเป็นไหมพรมมีโบ
อะไรคะ ไหมพรมนะคะ
สีชมพูแบบนี้นะคะลูกค้าจัดตัวเล็กๆแบบนี้ก็มีนะ
ใช่เลยอุ้ยทำไมเชิ้ตอุ้ยทำไมเชิ้ตก็มีนะ
ชุดเดรส
อุ้ยเป็นชุดกระโปรง <laughs> มองยังไงเป็นเชิ้ต
ชุดเดรส
<laughs> ล่าสุดลูกค้าล่าสุดมองเป็นเชิ้ตไม่ใช่เป็นชุดกระโปรงแบบนี้เป็นชุดเดท
อ่าหรือว่าจะเป็นแบบฮาโลวีนแบบนี้ก็มีมานะ
เนี่ยค่ะ
นี่น่ารักนะ
อุ้ยน่ารักจริง
จริงค่ะลูกค้าจ๋า
ลูกค้า
เป็นแบบน่ารักน่ารักเป็นแฟนซีก็มีมาหรือจะเป็นเรียบๆก็มีนะ
ใช่ ค่ะ แพรพี่ได้มาอีกแล้ว
ใช่เออ
พี่ได้ชุดกระโปรงมาอีกแล
พี่หนูก็เป็น้ชุดกระโปรงแต่ตัวนี้น่าจะใส่เป็นแบบชิวาว่าได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ
ว ค่ะ อุ๊ยอันนี้ช้างน้อยค่ะ
วิ
ไม่ใช่หมาน้อยนะช้างน้อยอุ้ยตันน่ารักมากนะคะลูกค้าจ๋าใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนาะซื้อไปให้น้องๆใส่ก็ได้นะคะ
น่ารักมาก อ่า
ลูกค้าจ๋าหรือใครที่ขายอยู่แล้วนะคะ
ใช่
แนะนำได้เลยนะคะสำหรับงานชุดน้องหมาของเรานะคะ ลูกค้าจ๋า25 โล 5,000 บาทค่ะ เป็นงาน USA Lot SP มีทั้งงานแบบเนื้อผ้ายืดแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเนื้อผ้ายืดแบบนี้ก็เจอ หรือจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับเนื้อสเวตเตอร์แบบนี้ แต่ว่า
อุ้ย
แนะนำนะ ใครที่ขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้ว ลูกค้าแนะนำซื้อเก็บซื้อสต็อกกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวเข้าช่วงหน้าหนาวมานะคะ สินค้าอาจจะขาดนะคะ อาจจะแบบว่าขาดตลาดเขาเรียกอะไร
อ่าขาดตลาดอาจจะไม่พอขายหรือว่าไม่พอตามความต้องการของลูกค้านะคะ
ค่ะ อ่ะใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ อันนี้บักอือบักฟักทองแตงโมเด้นี่ น่ารักมาก
นี่
อุ๊ยสิงโต
น้องสิงโตก็มาค่ะ
สรุปเป็นหมาหรือเป็นสิงโตคะ
เป็นสิงโต
เป็นสิงโตนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะน่ารัก
อุ้ยแพรพี่ได้เบอร์หนึ่ง
วิ มาเป็นไม้แขวนเลย
อยากมีแบบว่าอุ๊ยอยากได้เลยอ่ะ
หมาเลี้ยง
<laughs> อยากมีหมาเลี้ยงเลย
เอาพี่อ้อนนะ
เอาพี่อ้อนไหม
อันนั้นลูกค้า16
โอ้ยสวัสดีลูกค้า 16 ท่านค่ะ
ว้า ว
สวัสดีลูกค้า 16 ท่านค่ะ 20 ท่านเมื่อไหร่ 2 คนข้างหลังเต้นให้ดูค่ะ
เย้ อ่ะ
ฮะเสี
ไปกันต่อค่ะเริ่มค่ะแต่อันนี้เป็นเสื้อนะคะ
ยงแบบเสียงฮะมา อันนี้มาทั้งไม้แขวนเลยนะ ให้ทั้งไม้แขวนเลยลูกค้าป้า ลูกค้าทำไมน่ารักแท้อุ้ยเห็นแล้วก็อยากได้เดี๋ยวบัดทีนี้
วิพี่นาง น้องมีสายเดี่ยวด้วย
น้องมีอะไรนะคะสายเดี่ยวอุ้ย
สายเดี่ยว น้องเป็นสายเดี่ยวแบบนี้
นี่เป็นชุดแบบว่าคล้ายๆกับ อันนี้คล้ายๆกับใกล้เคียงกับคริสต์มาสแบบนี้ก็มีนะคะ
คริสต์มาสค่ะพี่น้ำเป็นคริสต์มาส
คริสอ๋อคริส <laughs> แต่พี่มองไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้ พี่มองไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้
โอเค ประมาณนี้นะคะ
นี
โอเค่ไปกันต่อค่ะ
ไปกันต่อ
อุ้ยตัวนี้เป็นของดิสนีย์ค่ะ
อะไรคะ เอา
ตัวนี้เป็นของดิสนีย์นะคะลูกค้าจ๋าเป็นลาย
วิโบสีชมพู
สามแม่มดนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วของแพรอะไรนะคะ
เบสนี่ค่ะ
น้องหมามีเสื้อวงด้วยนะ
อะไรนะคะ
<laughs> น้องหมามีเสื้อวง
วิ่งเก๋จัง
ออสตา นี่ ลูกค้าแนะนำนะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ กระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ ในราคา 5,000 บาทนะคะ ได้ตามกระสอบที่รีวิวนี้เลย ซื้อครบยอด 20,000 นะคะ มีส่วนลด 1,000 พร้อมเป็นสมาชิกกับทางบริษัทบัคเราเลยนะคะ
ตัวนี้เป็นสนุปปี้นะคะลูกค้าจ๋าของพีนัทค่ะ
เอาตาฮักแท้
น่ารักน่ารักเลย
นี่ของพี่ได้ลายเสือ
วิ
น้องเป็นหมาหรือน้องเป็นเสือน่ารักมากนะคะ
น้องน่ารักนะ ใช่ ค่ะแต่ว่าจะมีก็จะมีแบบผ้าหนาผ้าบางมาหนาปานกลางก็มีนะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในนี้คือมีมาหมดเลยนะคะ
แพ้พี่ได้ไม้แขวนมาอีกแล้วพี่ได้มือหนึ่งมาอีกแล้ว
นี่ มาเป็นป้ายเลยอุ้ยหนูก็มือหนึ่งนะ
ใช่
สวัสดีลูกค้า17ท่าน
เย้17ท่านแล้วอีก3ท่านเท่านั้นนะคะ2คนข้างหลังเตรียมตัวเด้อเต้นเพลงอะไรดีเนาะนะคะ ลืมรูดซิป
18แล้วค่ะ
18 แล้วนะคะ แย่แล้วคุณลาตีนะ อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้ากันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ20ท่านเมื่อไหร่2คนข้างหลังจะเต้นยายแรมนะคะ
อันนี้เป็นน้อง
น้องอะไรคะ
น้องฉลาม
น้องฉลา ม
ใช่ค่ะเป็นไม้แขวนมาแบบนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าน่าจะเป็นมือหนึ่งนะคะ
อุ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
อันนี้ ฟักทองหรือเปล่า
ใช่ไหม
ใช่หนูคิดว่าเป็นฟักทอง
ฟักทองทำไมเป็นแบบกระโปรงแบบนี้ อุ้ยทำไมน่ารักแท้ลูกค้า อุ้ยนี่ไงเซ็ตฟักทอง
นี่อันนี้ก็มือหนึ่งค่ะพี่นางค่ะตัวนี้ก็เป็นมือหนึ่งเหมือนกันนะคะลูกค้าจะเป็นแบบคล้ายๆกับลายฮาวายนะลูกค้าจ๋าลายดอกไม้สวยๆแบบนี้นะ
ค่ะ ใช่ นี่กวางเรเดียนค่ะ ตากวางเรเดียนค่ะ
อะไรนะคะ
มา ช่วงนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่ก่อนจะไปคริสต์มาสลูกค้าจ๋าแวะมาฮาโลวีนกับหนูก่อนนะ
ใกล้แล้วนะ ค่ะ ใช่เลยอุ้ยแต่แพรค่ะ ก่อนจะไปฮาโลวีนพี่ขอตัวนี้ก่อนได้ไหม น้องหมาเตะบอลนะวิอาดิดาสนะ
มาหนูจะให้พี่นางมาสู้กับหนูหนูจะไปใส่
อ่ะ ตัวนี้อาดิดาส
ลูกหนูที่บ้าน
อะไรคะหมาโพนี่ยูนิคอร์นนะคะ
ยูนิคอร์น หนูจะเอาไปใส่ให้ลูกหนูที่บ้านนะลูกค้าจ๋าที่บ้านหนูเป็นโกลเด้นหนึ่งตัวนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งตัวทวนใส่ตัวนี้แหละ
ตัวเท่าแพรเลย
<laughs> ถ้ายืนสองขาได้ก็น่าจะตัวเท่ากันนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าในนี้คือมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่สามารถใส่ได้ทุกพันธุ์เลยนะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ชิวาว่าขึ้นมาจนถึงโกลเด้นเยอรมันเชฟเพิร์ดลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลยนะคะ
เท่ากันนะคะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องหมานะ อย่างที่แจ้งเลยนะคะ ใส่ได้ทุกพันธุ์ของน้องหมานะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็เรื่องไซส์ก็จะมีคละมาให้นะคะ
ใช่
ไซส์เล็กไซส์อุ้ยแพรเฟดพี่ขอประชันหน่อย
อ่ะได้ค่ะ
นี่นะคะ
เฮ้ย
ตัวเล็กกับตัวใหญ่ อันนี้พี่ อันนี้น้องนะคะ
ไอ้น้อง
หรือจะเป็นแม่กับลูกก็ได้นะคะอาดิดาสเหมือนกันนะคะเอาคือตาหักแท้
อ่ะได้ ใช่ น่ารักมากลูกค้าจ๋าใครที่สนใจนะคะลูกค้าจ๋าหรือตามหางานชุดน้องหมาน้องแมวอยู่นะลูกค้าจ๋าอยากแนะนำเป็นตัวนี้ได้เลยนะคะลูกค้า
น่ารักมาก ค่ะ แพร Merry Christmas
อ้า
มาแล
ว้
ว นี่พี่ก็มียูนิคอร์นค่ะ
อุ๊ย หนูจะให้
อุ้ยอาดิดาสสีชมพูอาดิดอ
อาดิด็อก อาดิด็อก
จริงหรือหลอก จริงหรือหลอกอาดิดอกเหรอ
จริง เนี่ยมาเซตเดียวกันกับของพี่นางเลยแต่ของหนูเป็นสีดำนะ
เอาสีชมพูกับสีดำนะคะแต่ว่าโพนี่ก็มีมานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าบอกว่าเต้นเลยไม่ได้
ไม่ ใครเอ่ย
ลูกค้าบอกว่าเต้นเลยไม่ได้หลอกนะ
สวัสดีลูกค้าที่ทักทายเข้ามานะคะ พี่แกลเลอรี่บลาบลานะคะ เต้นเลยไม่ได้เต้นเลยไม่ได้หรอคะอ๋อเต้นเลยไม่ได้หรอคะ
เต้นเลยค่ะเต้น
ไม่มีเพลงเต้นไม่เป็น
เดี๋ยวให้พี่นางร้องเพลงให้แล้วก็ให้สองคนด้านหลังเต้นให้นะ
เดี๋ยวร้องไห้นะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะคะหยอกหยอกขำๆนะคะ ลูกค้าจะมาต่อกันที่ชุดน้องหมาของเราต่อเนื่องเลย
ของหนูเป็นแบบ กันฝนค่ะพี่นางค่ะเป็นลูกน้องเป็ด
อะไรคะ อ๋อกันฝุ่น
ใช่เป็นกันฝนให้น้องหมาน้องแมวเรานะ
นี่ ใช่แล้วนะอุ๊ยแต่น่ารักมาก ใครเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยซื้อไปให้น้องๆใส่นะคะ ยิ่งถ้าแบบหน้าหนาวนะคะ สินค้าของเราจะขาดช่วงขาดสต็อกกันนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ตั้งแต่ช่วงนี้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ๊ยสีแดง สีแดงฝั่งนั้น
อันนี้ตัวนี้หนูต้องใส่เป็นพรีเซนเตอร์ไหม
กล้าม <laughs> แพ้ใส่ได้ไหม
อันนี้หนูต้องใส่เป็นพรีเซนเตอร์ไหมขออนุญาตแวะก่อน
<laughs> ของน้องหมาค่ะแพ้ค่ะ
อันนี้
เอ้ยเป็นกุ้งหรือเป็นอะไรคะ
เป็นน้องอย่างเนาะแบบนี้นะ
เป็นตัวอะไรคะตัวกุ้งมดแดง
มดแดง
แต่เขาเป็นกุ้งนะคะ
กุ้ง หนูคิดว่าเป็นกุ้งกั้ง
เป็นกั้ง อ่ะ แต่น่ารักนะ
น่ารักมากลูกค้าจ๋าแบบแล้วให้น้องใส่วิ่งตามแบบสวนที่บ้าน
ใช่ นี่นะคะ ลูกค้า อุ้ยลูกค้ามีมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มีมาแบบทุกตัว
สวัสดีลูกค้า19
เย้
อีกหนึ่งท่านค่ะอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน
19 เข้าแล้ ว ยายแรมต้องเข้าแล้ว
19 แล้วค่ะ19
นี่เลยค่ะ ไม้แขวนใหม่ ๆ แบบนี้มีป้ายห้อยแต่ว่าได้งานสไตล์แบบมือหนึ่งสองสามตัวแล้วนะคะ
นี่ อันนี้เป็นแมงมุม ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นน้องแมงมุมนะคะลูกค้าจ๋ามี
ค่ะ
ค่ะมาเลยลูกค้าจ๋าสนใจสามารถซื้อไปเลยนะแต่ว่ากระสอบนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยเจอเป็นแบบเบาะนะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบรีวิวกระสอบนี้นะคะ
นี่อันนี้เขามีแบบว่า มีสายมาด้วย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบนะ จะมีทุกอย่างของน้องหมานะคะ มีเป็นชุดน้องหมาอาจจะมีเบาะติดมาบ้างนะคะ
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่กระสอบนะ
เฮ้ยพี่นาง
อะไรจ๊ะ
มิกกี้เมา
มิกกี้เมา
ส์
ส์
ใช่ใช่เป็นชุดแบบน้องมิกกี้เมาส์ก็มานะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แหละอุ้ยนี่พี่ได้อีกแล้วค่ะคริสต์มาสจ้า
คริสต์มาสเยอะนะกระสอบนี้นะลูกค้าจ๋า
คริสต์มาสจ้านี่อันนี้อะไรเอ่ยสีม่วง อือหือทำไมน้องหมาน่ารักแท้
หนูไม่อยากขัดดีกว่า
นี่ไปแล้ว
อุ้ยตัวนี้ตัวจิ๋วค่ะลูกค้าจ๋าเป็นน้องตัวจิ๋วน่ารักน่ารักเลยนะคะ
อะไรคะ อันนี้อะไรเอ่ยสีแดงมาเลยค่ะ แพรพี่ได้จระเข้ค่ะ
อีกทีหนึ่งจด
จระเข้ค่ะ
หนูเห็นเป็นไดโนเสาร์ขอโทษที
ไดโนเสาร์เหรอใช่ไหม ไดโนเสาร์หรือจระเข้
หนูเห็นเป็นไดโนเสาร์
อ่ะได้หมดนะคะได้
<laughs>
อะไรนะคะ ก็ซิล่าอ่ะ
โอเคไม่ถูกสักคนนะคะลูกค้าจ๋า
ไม่ถูก ไปค่ะแต่อันนี้สำหรับหมาน้องหมาตัวโตนิดนึงนะคะลูกค้าตัวนี้สำหรับตัวโตนิดนึงนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว แมวน้ำไหมคะตัวนี้ ทำไมชุดน
น้องเป็นเอเลี่ยนน้องชื่อโยดา
้องหมาเขาน่ารักจังอ่ะลูกค้าอุ้ย
น่ารัก ชุดน้องหมาเป็นแบบผ้ายีนก็มีนะลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นผ้ายีนสีแบบสีบลูแบบนี้นะคะ
นี่ มีค่ะมี ขอสายนะคะ แพ้เอาคอมาค่ะลูก <laughs> แพ้เอาคอเอาแพ้เลือกสายเอาคอมาค่ะลูก
ว่าสีนี้ค่ะสีชมพูอ่ะเดี๋ยวเจ้าของมองไม่เห็น
เอาสีนี้ <laughs> ลูกค้าคะของเขาจะมีอุปกรณ์แบบนี้นะคะมีคละมาให้ด้วยนะคะแต่ว่าจะมากน้อยอันนี้แต่ละกระสอบเราไม่ได้การันตีนะคะจะมีอุปกรณ์แบบนี้ติดมานะคะมีทั้งสายแบบพลาสติกแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ามีติดมาให้เลยนะคะมีเบาะมีอะไรปนมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าป๊าดต้นทุนของเขานะคะประมาณการ17 บาทนะคะลูกค้าจ๋า 17 บาทแพ้พี่เจอแล้ว
ใช่ค่ะ อะไรอะไร
ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าคนที่มีรีวาย
ฮะ
แพ้
อีกที่หนึ่ง
นี่ใช่ไหมรีวายป้ายห้อยด้วยนะ
อ๋อ
ลูกค้าชุดน้องหมามีรีวายอ่ะมือหนึ่งป้ายห้อยแบบนี้มาเลยอุ๊ย
เป็นมือหนึ่งด้วย
ใช่เป็นป้ายห้อยแบบนี้เลยน่ารักค่ะลูกค้าอุ๊ยแล้วเป็นยีนอ่ะเท่มาก
นี่น่ารัก
เอาเพิ่งตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะคะนี่เราได้รีวายป้ายห้อยมาเลยจ้า
อ๋อลูกค้าจ๋ารีวายชุดน้องหมาก็มีนะ
น่ารักมาก ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีติดมาด้วยสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่แล
ลูกค้าจ๋า ถ้าสน้ใจกระสอบนี้สามารถ
ว
CF ได้เลยนะลูกค้าจ๋าได้ทั้งหมดนี้เลย
จ้า ใช่ค่ะ
25 กิโลกรัมลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเลยนะคะ สนใจสามารถ CF ได้เลย
ใช่เลยเฮ้ยทำไมนะแพรดูนี่น่ารักมากลูกค้าจ๋า
ของหนูก็เป็นคล้ายๆของพี่นันแต่หนูเป็นขนสั้นก่อนหนูไปตัดผมมานะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถ CF เข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานชุดน้องหมาค่ะ เป็นงาน USA ล็อต SP นะคะ 25 โลค่ะ ราคา 5,000 บาทนะคะจำนวนชิ้นเราประมาณการอยู่ที่ 250 ถึง 300 นะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ 17 บาทค่ะ
ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาที่บริษัทได้ค่ะ บัคเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ฝากติดตามอีก 2 ช่องทางเป็นช่องทาง YouTube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ